กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ระดับอำเภอขึ้นจำนวน แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ และมีศูนย์เครือข่ายประมาณ สิบ ศูนย์ต่ออำเภอ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน สำหรับแก้ไขจากปัญหาของชุมชน และสามารถตอบสนองความต้องการด้านการเกษตรของชุมชนได้ ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กลุ่มเลี้ยงวัวบ้านบางแก้วใหญ่ เป็นศูนย์เครือข่ายของอำเภอละอุ่น มีนายสินมหัดดอนศรี เป็นประธานและเจ้าของศูนย์เรียนรู้ ซึ่งศูนย์เรียนรู้ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง ซึ่งมีเทคโนโลยีเด่นในเรื่องการเลี้ยงสัตว์ กิจกรรมภายในศูนย์ มีการเลี้ยงโคเนื้อจำนวน ห้าสิบ ตัว โดยมีการจำหน่ายปีละประมาณ สามสิบ ตัว ตัวละ สี่หมื่น บาท
ถ้าเรื่องวัวเรื่องควายเนี่ยเราจะถนัดตั้งแต่เล็กๆเพราะว่าเราอยู่ภาคอีสาน อ่าคือเหยียบหัวควายกระโดดขี่หลังควายจับควายมัด เจาะสะพายวัวตั้งแต่เล็กผมทำได้หมดครับ อ่าถ้าพูดตามความจริงเลยนะแนวคิดไม่มีอะไรครับอยากจะพัฒนาเพื่อให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นเท่านั้นเพราะว่าไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้น ทำเพื่อให้ให้ต่อยอดให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าคนคนนี้ทำแบบนี้ ไม่ไม่หวังร่ำรวย หวังแค่ให้ลูกหลานได้เห็นว่าเขาทำเพื่ออะไร
นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีรถเกี่ยวหญ้าเลี้ยงสัตว์ เพื่อลดต้นทุน จากเดิมต้องใช้แรงงานในการเกี่ยวหญ้าสองคน ทำงานเต็มวัน เมื่อใช้รถเกี่ยวหญ้า ใช้แรงงานเพียงหนึ่งคน และดำเนินการเกี่ยวหญ้าเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ครับเลี้ยงหมูก็ที่นี่ก็จะทำเป็น ต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำ ก็คือเลี้ยงหมูลูกหมูเองแล้วก็ขุนเอง แล้วก็ขายเนื้อเองครับ ก็มีนักเรียน มีนักเรียนนักศึกษา มีเยาวชนคน พรรคพวกทีมงานที่ได้ข่าวว่ามี มีที่นี่มีวัวมีเป็นศูนย์เรียนรู้เขาก็มามาเยี่ยมชมตลอดครับ สอนการ เลี้ยงวัวการวัวกินกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนัก วัวร้อยกิโลก็กินสิบกิโล เหมือนก็สอนให้ดำนา ฝึกดำนาฝึกฝึกดำนาการดำนาก่อนคนที่อีสานกว่าเขาจะได้ข้าวข้าวมามันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะเป็นเม็ดมาต้องหว่านกล้าก่อน หว่านกล้าเสร็จได้เดือนหนึ่งแล้วก็มาเริ่มดำแล้วก็มาฝึกเกี่ยวข้าวก็สอนให้เขาต้องต้องสอนทุกวิถีครับ การที่เขามาเราก็ขอบคุณน้องๆที่ ได้มาศึกษาเล่าเรียน การที่กว่า พวกเราจะได้กินข้าวเขาไม่ใช่ทำง่ายเขาทำลำบากมาก
จากการดำเนินงานจะเห็นได้ว่า ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กลุ่มเลี้ยงวัวบ้านบางแก้วใหญ่ เป็นความสำเร็จของการส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดระนอง และเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นต้นแบบเพื่อการพัฒนาเกษตรกร ให้สามารถนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ หรือต่อยอดการทำการเกษตรของตนเองได้อย่างแท้จริง